กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับเอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการในรอบใหม่ในต้นปี 2564 นี้มีอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทางด้านนายอาคม เต็มพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงต้นปี 2564 นี้ ทางด้านกระทรวงการคลังจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยเงื่อนไขที่จะลงทะเบียนจะอิงรายได้ครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี กำลังอยู่ในการพิจารณา ส่วนสวัสดิการที่เคยได้รับเช่น วงเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้า ค่ารถโดยสาร รถไฟ บขส.หรือขสมก.ส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มจะเหมือนเดิม ส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติมนั้น รอดูในรายละเอียดต่อไป สวัสดิการต่างๆที่จะได้รับ และคุณสมบัติของผู้ถือบัตรสวัสดิการนั้น ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณารายละเอียด รวมทั้งของขวัญปีใหม่ที่เตรียมไว้ให้ประชาชนสิ้นปีนี้ด้วย ล่าสุด ทางด้านกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า จะมีการปรับปรุงคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการรอบใหม่ในต้นปี 64 เพิ่มเติมก็คือ ทางกระทรวงการคลังจะพิจารณาจากรายได้รวมทั้งครอบครัว หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัว ซึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเท่านั้น โดยเกณฑ์การพิจารณารูปแบบใหม่นี้ออกแบบมาทั้งนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกันผู้ที่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นี้ 1. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนแบบสมาร์ทการ์ด 2. สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากของธนาคารของผู้ลงทะเบียน 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน 4. สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการถ้ามี 5. สำเนาเอกสารการลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรถ้ามี และใบรับรองแพทย์ด้วย 6. สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ดูแล กรณีผู้สูงอายุผู้พิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ในการเริ่มต้นปีใหม่ 2564 นี้ เตรียมตัวได้เลยครับผม หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ทราบโดยเร็ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ